ชมพู่จะให้ชมบรรยากาศโรงแรมนะคะ นี่คือแบบสุดที่ของโรงแรมนะคะ ที่ขึ้นสะพาน เขาจะมีเรือมารับเรานะคะ ที่ฝั่ง แล้วก็มาส่งที่โรงแรมนะคะ ทางโรงแรมก็จะรอรับ แล้วก็มาถึงที่พักเนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้าหาดของเราทั้งหมดนะคะ เราก็จะขึ้นเรือมานะคะ เขาต้อนรับดีเหมือนปาราดีเลยค่ะ สะพานก็เหมือนเป็นที่กั้นสุดเขตของโรงแรมนะคะ